มาพักเพื่อคลายความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ แล้วก็เฮาก็เดี๋ยวไปใส่หดผักหดมีนะครับ คือเฮาดันไปได้ประมาณไกลนะครับ ตั้งแต่100 200 300 เมตร400 เมตรพุ่นนะครับเฮาดันไปนะครับ
5-6 เดือน
5-6 เดือน
ครับ
แล้วก็เฮาเพาะเอาเองเฮ็ดจังได
เพาะอีก
หว่าน
เดี๋ยวหว่านเมล็ดเอา
ซ้ำๆนี่เฮาหว่านหลายปานใดนี่ กล้วยไม้ป่านะครับ มันออกดอกวะนี่ นะครับ โอ้ ปลาแม่บางหันก็ติดตู้เทสอันนี้ก็ติดชุด control นะครับ เมื่อกี้นี่ครับ เป็นสองระบบ หวานบ่ชัดโอ้ยปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มีดท่านได้ลงสุดเลย
ตาย
นี่จ้ะ
แม่บาทนี่ จักตัวมีดซ้ำนี่ พอพันตัวบ่ บ่เหลียดอกเนาะสาวพี่น้องเบิ่งดูสาวสาว ฮู้จักคำว่าสาวบ่นี่ครับ ปาดใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ บาท50 2 บาท 3 บาทมีเบิดนะครับใส่อยู่ในนี่แต่ว่าผมเป็นลูกเป็นตัวรวมนะครับนี่ตีรถขี่มาเฮ็ดงานทุกมื้อเนี่ย ว่าคือเข้าท่าแต่ฟ้าวหนึ่งไหม โอ้ย หากสวยๆนะครับ เหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับเอา ลุย สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอยู่บุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอประโคนชัยนะครับอยู่ที่บ้านโคกตะเคียนสามัคคีนะครับมื้อนี้ก็ มาติดตั้ง ระบบ โซล่าเซลล์นะครับสูบน้ำบาดาลแล้วก็ สูบน้ำ บ่อนะครับที่ว่าเขาสูบน้ำบาดาลมาพักไว้นะครับมื้อนี้ก็ พานะครับทีมงานนะครับมาติดตั้งนะครับ ทีมงานช่างน็อตโซล่าเซลล์ครับส่วนประตูก็จะเป็นสารนะครับมาครับนี่ก็มาติดตั้งโซล่าเซลล์นะครับนี่ ครับเพิ่งมาถึงครับวัง3 โมงครึ่งนะพี่น้อง ก็ที่มีชุด สองระบบนะครับมื้อนี้ที่พาพี่น้องมาเบิ่งสองชุดสองระบบนะครับ อันนี้ผมก็มาสองเที่ยนะครับเที่ยแรกก็มาช่วงต้นพันกระจับแล้วก็พันป่านะครับให้เจ้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นชุด ไอ้ลอยน้ำนะครับชุดสองระบบที่ว่าเราจะเอาไปหดผักหดมีนะครับเพิ่นปลูกผักอีตอกอีตู้นะครับปลูกผักนะครับกำลังเตรียมแปลงไว้นะครับ นี่ก็สิมาเปลี่ยนจากไฟบ้านนะครับอันนี้เป็นไฟบ้านนะพี่น้องเด้อ ไฟบ้านนะครับแล้วก็สิพาชมสวนพร้อมนะครับมื้อนี้ นี่เป็น บ่อบาดาล 6 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นบัตรไฟบ้านอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนเป็นโซล่าเซลล์นะครับ คือที่สูบน้ำตลอดนะครับ ก็เสียค่าไฟเดือนละหลายร้อยบาทอยู่นะครับ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้เพิ่นก็สิเตรียมดินปลูกผักปลูกมีจักสิปลูกหยังบ่รู้แล้วก็เดี๋ยว อีกจักหน่อยผมก็สิพาไปเบิ่งพวกผักอีตอกอีตู ชมสวนไปพร้อมนะครับมื้อนี้มีหลากหลายครับ สวนเจเรายังงามเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็ เตรียมอุปกรณ์นะครับ ขึ้นหลังคาเพิ่งมาถึงครับพี่น้องนี่ แล้วก็สิคอยติดตามเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นชุด สองระบบนะครับ มื้อนี้จัดให้เจไปเลยครับ 1,100 วัตต์นะครับ เจเราตั้งแค่750วัตต์แต่ผมจัดให้1,100 วัตต์นะครับ <laughs> แฮงกว่าเก่านะครับพี่น้องก็จะเบิ่งนะครับ นี่ก็กำลังติดตั้งแผงนะครับโซลาร์เซลล์อยู่นะพี่น้องอยู่บนหลังคานะครับ แดดกับประมาณ 42 องศานะครับพี่น้องฮ้อนครับอยู่ถึงหลังคานะครับ เป็น เขาเรียกว่าหยังนี่ ลายสันไทยถึงหยัง นะครับฮ้อน ที่แผ่นนะครับ อันนี้เป็นชุดสองระบบเลยพี่น้องเบิ่งวิวข้างบนนะครับฮ้อนกับฮ้อนนะครับพี่น้อง เจอย่าลืมให้ตีบด้วยเจเอ้ยฮ้อนครับฮ้อนเนี่ย สุดๆเลยครับ สองระบบราคาถือนะครับนี่ อันนี้เป็นชุด 1,100 วัตต์นะครับ นะครับ ติดบนหลังคานะพี่น้อง เป็นได้ฮ้อนไหมช่าง
ฮ้อนครับ
เออดีมากฮ้อนด้วยกันแหละ
ยอด
นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์
สวนเจสวนเจแล้วสวยงามมากนะครับ นี่นะครับเบื้องทางนี้นะครับทางพุ่นที่เป็นคอกควายนะครับ แต่มารอบหนึงก่อนนะครับ ตอนนั้น ขนาดนี่ครับต้นไม้คุ้มหลังคาเราก็ยังเบาออกนะครับ เป็นคนหมักธรรมชาติสุดๆนะครับพุ่นนะ มีสระอยู่สองลูกนะครับเราก็ดีขุดเพิ่มอีกนะครับ ผมก็ได้มาติดโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นชุดสูบบาดาล แล้วก็ชุดสูบน้ำในหนองนะครับ ไปหด ผักหดมีนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวให้ผมติดตั้งไอ้นี่เสร็จก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวสิลงไป พาพี่น้องครับลงไปเบื้องข้างล่างอีกนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็กำลังติดตั้ง กล่อง control นะครับผม สามระบบนะพี่น้องนี่ก็สามกล่องนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเขาจะเบิ้งนะครับ เฮ็ดให้อย่างดีนะครับอันนี้อยู่บนบ้านเลยนะพี่น้องบ้านสวยๆนะครับ นี่นะครับ บนบ้านนะครับ เจ๊นะครับ ครับเดี๋ยวให้ต่อพี่น้องเขาเบิ้งก่อนนะครับ บางหันกับติดตู้เซตอันนี้ก็ติดชุด control นะครับเมื่อกี้นะครับ เป็นสองระบบนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับช่างน็อตให้เรา ครับแล้วก็ที่พักกินข้าว พักกินข้าวนะครับต่อเสร็จแล้ว ครับ ครับนี่กำลัง นี่นะครับ ก็ประมาณ บ่ายโมงแล้วพี่น้อง ก็มาเฮ็ดสายนะสายในจักหน้อยนะครับมื้อนี้ นี่ครับอันนี้ก็แนวกินกินข้าวนะครับ เจ๊เราจัดให้นะครับ มีไก่ย่างนะครับ กินข้าวก่อนพี่น้องเราก็สิฟ้าวเฮ็ดงานเดี๋ยวแดดสิเบิดนะครับ แล้วก็จะเป็น โอ้ ต้มนะครับขมบ่ลูกยานคือต้มแซ่บ
ลองชิม
อันนี้เป็นต้ม น่าจะเป็นต้มแซ่บนะครับพี่น้อง
นะครับกินข้าวกันนะ
นะครับ
ไว้ให้ละ
เป็นไทยเนาะอยู่เนาะกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ล้างกัน
นี่ก็ที่เป็นยำ น้ำหมูยอนะครับ ครับ ข้าวน้ำจิ้มนะครับพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเฮ็ดงานต่อนะครับพี่น้องทีนี้ ครับอันนี้ก็ชุด
น้ำ
สูบน้ำบาดาลนะครับ ไอ้หน้าสองนะครับ
ย้อนลงไปหลายๆดอกครับ
ท่อออกหน้าสองนะครับ
น้ำแห้งมันก็ย้อนลงไปน้ำใหญ่ดอกว่า
ท่อตัวซัมเมอร์หน้าซี่นะครับพี่น้องแล้วก็
ข้างไว้คือใส่
นี่เสร็จแล้วเราได้ทดลองให้เบิ่งนะครับก็สูบน้ำนะครับย้อนไปที่ประมาณ เกียบ ไป7 ท่อนได้บ่ถึง7 ท่อนนะครับประมาณ6 ท่อนครึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเฮ็ดอีกระบบหนึ่งครับเป็นระบบ ไอ้ สูบน้ำในหนองในหนองนี่นะครับ ไปมาหด ผักหดนี่นะครับนี่ครับ อันนี้ครับเป็นอีกระบบหนึ่งครับนี่ ใส่ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทุ่นนะครับ ทุ่น ถังใหญ่นะครับถังใหญ่ให้เป็นโครงสร้างนะครับ แล้วก็ที่ย่อนสูบน้ำหดผักหดมีนะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เขาก็ เดี๋ยวที่มาเบิ่งแล้วก็ทดลองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ช่วงนี้ประมาณบ่าย 3 โมงครับแดดอ่อนแล้วนะครับพี่น้อง ว่าน้ำมันที่ไหลค่อยไหลแห้ง แต่ว่าบ่าย 3 โมงก็น้ำก็เริ่มที่ค่อยแล้วนะครับพี่น้องบ่คือแดดแก่ๆนะครับ นะครับก็ หลังจากต่อสายไฟเสร็จก็นี่ครับขั้นตอนการติดตั้งนะครับลุยน้ำจังซี่เลยนะครับ ทุ่มเทขนาดนะครับ อันนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับแดดบ่มีเลยครับนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องมันบ่าย 3กว่าแล้วนะครับ แต่ว่าก็ถ้ามันช่วงแดดพีๆมันก็เต็มทอเปี้ยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือ บาดาลนะครับโซล่าเซลล์นะครับ4 แผ่นก็ยังไหลอยู่นะครับ แล้วก็ติดชุด สูบน้ำนะครับ ขึ้นมาหดผักหดมีใส่สปริงเกอร์ได้สบายนะครับเทละ10 20หัวนะพี่น้องขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเพิ่นสิบ่ใส่สปริงเกอร์นะครับเพิ่นสิใส่สายยางนะครับ สบายเลยนะครับนี่ใส่สายยางเอานะครับ ใส่ทุ่นลอยน้ำแบบนี้นะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยว่ะ เพิ่นน่ะฝนเริ่มสิมาเลยครับพี่น้องมึง สุดยอดนะครับ สวนเราร่มรื่นนะครับก็เตรียม ดินเตรียมดอนถ้าลง ผักลงมีช่วงหน้าหนาวนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งผักอีตูนะครับทางพุ่นนะครับว่าสิงามทำใดทางพุ่นก็มีจุดโซลาร์เซลล์นะครับ ข้างๆก็จะเป็นป่า ไอ้ต้นสักทองนะครับ มีบักพร้าวนะครับบ่กี่ต้นนะครับ แล้วก็ เพิ่นได้ปลูกบักทุเรียนนะครับ เต็มนะครับ บ้าน แสนสวยนะครับพุ่นนะ ถึงหลังคาก็จะเป็นชุดโซล่าเซลล์นะครับ ที่พาชมสวนนะครับพี่น้องที่พาไปเบิ่งทางพูนนะครับเดินเลาะนะครับเบิ่ง บรรยากาศในสวนครับบาดาลเขาก็ไหลนะครับอันนี้คืออีกสวิตช์หนึ่งเขาก็ไหลไปนะครับอันนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่นะครับได้ที่ซับตัวนี้ให้เบิ่งอีกนะครับตัวหนึ่ง นะครับ เอาลุงจัน น็อต เนี่ย เหนียวน็อต จับเอามือแบไหมมันก็หล่นดอก
ต้องลงไปอีก เดี๋ยวรอสายไฟก็ดึงสายไฟติดอีกอ่ะ เดี๋ยวเอาอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวรอดไปนี่ก็ได้
ครับผมหลังจากติดตั้งนะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะพี่น้องก็เดี๋ยวที่พาเบิ้งนะครับโครงสร้างหรือว่าระบบนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ที่เป็น ชุดไอ้สูบน้ำบาดาลนะครับบาดาลเพิ่น หนา6นะย้อนไปที่ประมาณ6 ท่อนครึ่งนะครับ6 ท่อนครึ่ง นะครับแล้วก็ที่เป็น ชุดนี้ก็ที่เป็น ไอ้ของไอ้สูบน้ำ ในบ่อนะครับพี่น้องอันนี้ก็ สูบน้ำตื้นนะครับ เพื่อนเอาไว้ถ้า รถพักรถมีดันไปได้ไกลนะครับ300-400 เมตรได้สบายนะครับแล้วก็ ไอ้ดันสปริงเกอร์ได้10-20 หัวนะครับสบายหรือว่าเขาสิเอาไว้ถ้าหดพักน้ำไถยุงสายยางอะไรคือเป็นน้ำสูบน้ำในบ่อนะครับชุดนี้นะครับกะสิมี พวกนี่ครับเบเกอร์นะครับนี่อันนี้กำลังเปิดฟังทางนี้สิเป็นไอ้ น้ำบาดาลนะครับนี่ฟังทางนี้นะครับ ฟังทางนี้ที่เป็นน้ำบาดาลนะครับ ฟังทางนี้ที่เป็น ไอ้สูบน้ำบ่อนะครับถ้าเขาติปิดเขาก็ปิดลงนะครับแล้วก็เปิดตัวนี้ ระหว่างที่เขาเปิดตัวนี้เขาก็ นี่ครับ ทางด้านหลังเตานะครับมาทางนี้นะครับ แล้วเขาก็เปิดเป็นน้ำในบ่อนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับแต่ว่าตอนนี้เบิ้งไอ้ชุด control ก่อนนะพี่น้องอันนี้เป็นเบรกเกอร์หลังเตาไอ้ สะพานไฟหลังเตานะครับนี่ ครับ มีเสื้อกันไฟพร้อมนะพี่น้องมีสายดินสายกาวที่พาเบิ้งนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะพี่น้องตอนนี้ก็เปิดน้ำ ในบ่ออยู่นะครับตอนนี้นี่นะครับ นี่ครับ สายละนาวนะครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งอีกฟังทั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ คนหล่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะครับพี่น้องเดินไฟนะครับอันชุดนี้เอาไว้ไฟไอ้แผ่นโซลาร์เซลล์ไว้ทั้งหลังคานะครับพี่น้อง4แผ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวเบิ้งรถกินเห็นเบิ้ง
แท่งกันฟ้านะครับสายกาวสายดินนะครับพี่น้อง
มุ้งหลังคาแล้ว
เดินให้อย่างดีนะครับ เดินท่อให้อย่างสวยงามนะพี่น้อง นะครับเดินไปนะครับ บนบ้านเลยนะครับพี่น้อง
ทำเหมือนงานตัวเอง
สองระบบ
ทำมันอยู่เหมือนบ้านตัวเอง
ทำงานเหมือนอยู่บ้านคือเป็นของเจ้าของเลยนะครับเฮ็ดงานเป็นแบบของเจ้าของเลยนะครับ
ทำเหมือนของเจ้าของเลย
แล้วก็ราคาโคตรถูกนะครับชุดนี้ <laughs> ถืออีหลี แถมเฮ็ดเบิดมือพร้อมหมด โอ้แดดฮ้อนนะครับอีหลีขึ้นหลังคานะครับ ชุดนี้อย่างดีนะครับชุดนี้ชุดสองระบบนะครับ เป็นไงช่างน็อตฮ้อนบ่มื้อนี้
โอ้เหนื่อยครับล่าเลย
4 โมงแลงนะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำ
วันนี้อยากจะบอกFC ทุกท่านด้วยการดูดน้ำนี่ไม่จำเป็นต้องใช้หอยโข่ง ใช่เพราะคือมีเหตุผลเป็นไปเป็นมาอย่างดี
แมน แมน มันมีเหตุผล
เราก็ ใช่เราก็ไม่ต้องมากรอกน้ำ
นั่นนะครับ
เราก็ไม่ต้องมากรอกน้ำบ่อยๆทุกวันบางทีเราเมื่อย
แมนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าข้อดีมันนี่เป็นยังไงนะครับ
ใช่เรา ใช่เดี๋ยวผมจะอธิบายหน้างาน
นี่ครับนี่เบิ่งโครงสร้างหรือเบิ่งระบบไฟก่อนนะครับปัดที่นี่สิพาไปเบิ่งบ่อบาดาลนะครับ
ครับ
นี่ครับ ช่างน็อตเปิดบาดาลก่อนบ่เปิดอันไหนก่อน
เปิด
ให้ลุงชัน
หาบ่อ
แล้วเราเปิดเป็นบ่เปิดบ่เป็นหรอกลุงชัน นั่นแหละ
เอาไปได้ก่อนนะครับ
เอาบาดาลก่อนก็ได้บาดาลก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เป็นบาดาลก่อนนะครับนี่สองระบบนะครับ เอาบาดาลน้อง เอาบาดาลเลย นะครับเป็นสองระบบนะครับนี่ต่อมาให้เรียบร้อยแต่ว่าบ่ทันแล้วดอก เดี๋ยวที่ให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับคือตอนนี้มันเกียบสิ5 โมงแลงแล้วนะพี่น้องเด้อว่าน้ำมันสิไหลบ่ คือมันเฮ็ดเบิดมือนะครับ ทดสอบบาดาลนะครับนี่ อันนี้เป็นบ่อหน้าหกนะพี่น้องเด้อ แต่ก็สิพาชมสวนเจใหญ่น้ำเล่าน้ำนะครับ ลูกพี่มาอธิบายดู ช่างหัวหน้าใหญ่ เปิดถือป่ะนี่
โอ้ปวดถึกครับอายุการทำงานก็นู่นแหละครับหลายปีอยู่
ไอ สะพานไฟได้สับไปทางพุ่นบ่
ครับครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเพราะว่าแดดมันบ่มี
เต้ แดดบ่มี
ครับมันตรงนี้มัน5 โมงแรงนะครับ
บ่เกียบละตี 5 โมงแลงแล้ว
ครับ มันมาแล้วอึงมาแล้ว รออีกสักครู่หนึ่ง นี่ครับมาแล้วครับ
โอ้วันจะสิบ่ไหล
<laughs>
นี่ครับ5 โมงแลงนะพี่น้อง
ตัวนู้นหยุดแล้วครับนี่หยุดทำงานแล้วตัวนู้น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง บ่ได้ว่าอันนั่นนะครับแต่ว่าทางพุ่นเขาทำงานแล้วครับอันนั้นจากแผงพุ่นนี่
ครับ อันนู้น6 แผง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง6 แผง
ของเรา 4 แผงแต่ว่ามันทำงาน
อันนี้4แผงนะครับ ยี่ห้อยังบ่เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับว่า
ยี่ห้อจีเน็ตตัวนี้ตัวเนี้ย
จีเน็ตบ่ตัวพุ่นไหม
ตัวนู้นบลูครับ
เดี๋ยวต้องไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ เป็นไงยังทำงานครับตัวนี้ยังทำงานนะครับ5 โมงแลง
ใช่ตัวนี้ก็ทำงานปกติ
แถม 4แผ่นพร้อม
ใช่ครับ
คือชุดนี้ใส่6แผ่นได้ไหมเนี่ยช่าง
ใช่ได้ครับ6 แผ่นได้
6แผ่นนะครับแต่ว่า เขาใส่4แผ่นก็ได้นะครับ6แผ่นก็ได้ชุดประหยัด
คือเป็น เราสามารถลดต้นทุนสำหรับที่ว่าเราจะไม่ต้องเปลืองครับเราลดต้นทุน
เห็ดคือยังเห็ดของละของเลยนะครับนี่ เบิ้งกะลู่นะครับ
ระบบก็วางไว้ให้อย่างดีครับอย่างพวกถังพวกเนี้ยคือ
โอ้ชุดนี้หลายบาทนี่เบิ้งเอารถดันร้อยน้ำยุ่นพี่น้อง
หาดูยาก ครับ
คือวานปลาเลยนะครับ ถอดอันนี้เอาไปเฮ็ด
ทำ วันนี้ทำหมดวันเลยครับคือ ถึงมันจะแล้วค่ำหรือว่ามัน
จังไดก็ซ้ำ
ใช่คือ คิดเหมือนงานตัวเอง
เฮาเฮ็ดตั้งใจเฮ็ดงานนะครับ
ครับ เพราะว่างานพวกนี้มันปากต่อปากถ้าเราทำดีปั๊บนี่เขาจะเล่าต่อกันไป
แม่น แต่โครงสร้างตัวนี้ก็โอ้เบิ่งพี่น้องบ่ธรรมดาเด้พุ่นน่ะแต่ทุนตัวนี้ก็แพงแล้วนะครับนี่
ครับ
พี่น้องบ่เสียลองไปซื้อมาเฮ็ดเองเด้อ
ที่ ผมเลือกใช้พี่ครับคือที่ผมเลือกใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ากินกระแสแอมป์น้อย1 แอมป์ก็ทำงาน
แม่นแต่ว่า
ครับเพราะว่าเนี่ยเราสังเกตดู 5-6 โมงเย็นเนี่ยมันไหล
มันก็ยังไหลอยู่
ครับ
แต่ว่ายี่ห้ออื่นเบิ่งพี่น้อง บ่ได้มีหยังนะครับแต่ว่าอันนั้นเฮาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะตัวนี้ก็ยังไหลแถมแผ่นน้อยกว่ากันพร้อมนะครับ
มันกินแอมป์น้อย
อันนี้ของเฮายังไหลอยู่นะครับแต่ว่าฟังทางนั้นเซาไหลแล้ว
วัตต์น้อยแอมป์น้อย
นี่คือใส่ของยี่ห้อนี้ก็ดีนะครับพี่น้อง คือสามารถเรียกได้ทุกยี่ห้อแล้วแต่ว่าผมเปรียบเทียบพุ่นน่ะมาทุนแหม <laughs> แน่นอนดิ ไปเปิดอัน สูบอันน้ำ ในบ่อให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู ก็ที่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นสูบน้ำบัดไอในบ่อนะครับคือเป็นน้ำที่ว่าเฮาเอามาพักเพื่อคลายความเป็นกรดเป็นด่างนะครับแล้วก็เฮาก็เดี๋ยวไปใส่หดผักหดมีนะครับคือเฮาดันไปได้ประมาณไกลนะครับ ตั้งแต่100 200 300 เมตร400 เมตรพุ่นนะครับเฮาดันไปนะครับ อันนี้ก็คือสลับแล้วนะครับสลับแล้ว นี่ครับ คือผมต่อขึ้นมาให้ไว้นะครับ นี่ก็ยังไหลนะครับนี่ไหล เห็นป่ะพี่น้องนี่ไหลนะครับไหล5 โมงแลงเด้อพี่น้องยังไหลนะครับนี่เต็มท่อเลยนะครับนี่ ระดับนี้นะครับ เดี๋ยวที่ว่าผมมันยกขึ้นแล้วมันนั่นนะครับเบื้องนี่ ครับเกียบเต็มนะครับ แต่ว่าถ้าแดดย้ำ ช่วงที่ว่ามันห่อนๆจักหน่อยนะพี่น้องเด้อไม่ต้องพูดถึงดอกว่ามันสิไหลทำใดนะครับ อันนี้คือถ้ายกมันสิเป็นจังซี่นะครับ นี่วางไว้กับที่คือกันนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับนี่ ไหลเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ
เหตุผล มันดีเพราะว่า หอยโข่งนี่มันรับประกันเราน้อย ราคาเท่ากันกับ submerse
ราคาสำคัญ
ใช่เรารับประกันทางร้านเนี่ยน้อย1 ปีแต่ตัว submerse นี่รับประกัน2 ปี แล้วก็เราต่อไม่สนิทลมเข้านิดนึงนี่มันไม่ไหลนะครับ
แม่นแล้วเขาก็กรอกน้ำอยู่หั่นแล้ว
ใช่
อันนี้คือตัดปัญหาการกรอกน้ำเลยพี่น้องนี่
ครับเราไม่ต้อง
หลายๆคนอาจจะเคยพอนะครับเพราะว่าถ้าเขาใส่หอยโข่งนะ มันที่ได้เคี้ยวกรอกน้ำอยู่หั่นล่ะพี่น้องถ้าล้มเข่าล้มบ่แบบ ล้มนิดหน่อยก็บ่ไหลแล้วครับเขาก็ต้องกรอกน้ำนะครับ
ใช่ถ้าเราต่อท่อไม่สนิทนิดนึงนี่ไม่ได้เลยครับหอยโข่ง
ต้องกรอกน้ำนะครับแต่ว่าอันนี้คือบ่มีปัญหาเกี่ยวกับการกรอกน้ำครับซับสวิตย้ำใดมันก็ไหลย้ำนั่นนะครับนี่ ครับนี่เบิ้งข้อดีเลยล่ะครับดีมากๆแถมดันสปริงเกอร์นี่โอ้บ่ต้องพูดถึงครับ สปริงเกอร์นี่20 หัวได้สบายนะครับนี่ สบายเลยล่ะ แรงดันแห้งนะครับไปได้ไกลนะครับไปรอบสวนนี่แหละดันไปพูนครับไปทั้งที่เขาเซาไหลแล้วพุ่นละ นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวเบิ่งทั้งพุ่นนะครับบัดนี้ไปเบิ่งปลาอีหยังเกาะ ปลาอีหยังคือพอ ไปเบิ่งป่าผักป่ามีพอนะครับ อันนั้นเท่าไหร่แล้วครับพี่น้องแต่ของผมเฮ็ดมื้อนี้ก็ยังไหลอยู่คือเก่านะครับ อันนั้น6แผ่นอันนี้4แผ่นนะครับ นะครับหลังจากติดตั้งเสร็จพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเที่ยวนะครับ ไปชมสวนเจนะครับ เจ๊ใหญ่นะครับ <laughs> โอ้บ้านหลังงามเนาะแม่เนาะ <laughs> นี่ครับเป็นสวนกล้วยกล้วยยังแม่นี่ กล้วยหอมกล้วยหอมทองนะครับ อันนี้สิเฮ็ดอิหยังนี่นะคือเฮ็ดดีแท้ ข้างบนแม่นบ่ โอ้สิปลูกองุ่น โอ้ท่อนี่ใส่องุ่นเด้อนี่ โอ้กล้วยหอมทอง นะครับบรรยากาศ สิปลูกองุ่น ป๊าดไม้ปลูกองุ่นไหม <laughs> เฮ็ดเฮียนได้บนตัวนี้โค้งสร้างองุ่นนี่ <laughs> โอ้เจขึ้นแน่นอนแต่ว่า เบิ่งมันผมว่าจะคือเฮ็ดเฮียนข้างบนได้เลยเด่นนะ ทางพุ่นก็สิเป็นคอกควายนะครับโอ้มีงัวแล้วตัวนั้น ซื้องัวมาติพร แม่นบ่ ซื้องัวมาติ ครับ ครับ โอ้ เป็นไดปลา โอ้ กระจับผมเป็นไดตายเรียบปลากินเบิด โอ้ บักพร้าวเจ้แล้วก็สวยนะครับ เต็มเลยนะครับเบิ่งพี่น้องน้ำแล้วอ้อมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกวัวคอกควายนะครับ อันนี้สิเฮ็ดป้ายตินี่ สิเฮ็ดหยังนี่ ป้ายสวนบ่ ป้าย ต้นไม้นะ ไม้เต็ง ซื้อมาตินี่ เท่าไรล่ะนี่
ต้นละ4,000เนี่ย
โอ้ ใต้ป้ายเฮ็ดชิงช้าสวรรค์เด้อนี่อยากดีเลยได้อพ่อ ใต้ป้ายเฮาเฮ็ดเป็นชิงช้านะเอออีหลีเด้อ <laughs> พุ่นนะครับเราหมากไม้ใหญ่ๆนะครับ สวนเราสวยนะครับโอ้โห พุ่นนะครับเบิ่งเข้ามาบรรยากาศนะครับอื้อหือ เหมือนรีสอร์ทนะครับ เป็นไงพี่น้อง มีไม้ประดับนะครับ นี่ครับ ไม้ประดับ มีแต่ต้นไม้ต้นไหลใหญ่ๆกล้วยไม้กล้วยอิหยังพ่อนี่ กล้วยไม้ป่านะครับ มันออกดอกวะนี่ นะครับ โอ้ป่าแม่เสียดายบ่ได้หว่านปลาให้พี่น้องเขาเบิ่งมื้อนี้นะครับ พุ่นนะแล้วโค้งไผ่นะครับปลูก ผักขันจงขันจองตายเบิด บ่เหลือ โอ้ย ปลาดปลาพี่น้องเบิ่งกินมันบ่นี่ปลานี่
กิน
เต้
นานๆก็จะจับ
ปลาบ่หน่อยเด้อพี่น้องหลายครับ นี่ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งปลา
เหลืออยู่ปลาที่ให้มา
แม่นบ่
นั่นๆๆตัวน้อยๆนั่น
นั่นแหละครับ แล้วก็ออกแม่แพลูกเต็มผมก็เอาปลามาให้เจ้อยู่นะครับนี่ ปลาตะเพียนก็ออกลูกดีกันนะครับ นะครับ หลังจากติดโซล่าเซลล์เสร็จก็พาพี่น้องชมสวนเจต่อนะครับ
ปลายี่สก
ในกระชังมีหยังแหน่ผู้พ่อ
กระชังก็มีปลานิล ปลา ปลาดุกปลาหมอ
ครับ
ปลาสลิด
โอ้ เราเฮ็ดอย่างดีนะพี่น้อง กลับบ้านมาจากเที่ยบ่บุเนาะ
ยังไม่มาจากที่เลย
โอ้ย
ไอ้มันปลามาซื้อปลา
อันนี้ปลาหยังนี่
ปลากดอยู่นะ ปลากด กดคาง กดแม่น้ำนะ
กดมันก็ใหญ่อยู่เด้เนาะ
ครับ ซื้อมาตัวละ 10 บาท
ปลาหยังบุญ
นั่นปลายี่สบ
ปลายี่สบ ปลายี่สบนั่นก็แพร่คักขนาดได้เด้
ครับ
ออกลูกหลายครับปลายี่สบ
ปลายี่สบ
น้ำเปิดตลอดละติ
น้ำเปิดตลอดเลย แต่ฝนไม่ตกเลย
เปิดใส่นา นาเด้ เปิดใส่นาเอาแล้ว
นาไหลออกนี่นี่
โอ้
ฝนไม่ตกมันมี
เฮาเปิดให้มันไหลออกไปพี้เล่นบ่พ่อ
ครับ
โอ้
ไหลไปนี่เรื่อยๆเลย แต่ฝน
ถ้าทางนั้นเต็มเฮาก็เอาเวียงท่ออันนั้นมาใส่บ่อนี่พ่อ ให้มันเป็น
นั่นเจาะไอ้นั่น
ครับ
วางท่อทะลุหากันเลยนี่
โอ้
ท่อใหญ่
วางท่อน้ำ เฮามีโซลาร์เซลล์เสร็จแล้ว เฮาอันวางท่อใส่นาเลยบัดทีนี้
นี่วางท่อทะลุหากันนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ลงไปนี่แหละ ออกไปนู่น
นั่นล่ะ บัดทีนี้เฮามีโซลาร์เซลล์อีกบ่อหนึ่งแล้ว เฮาก็เอาลงนาเลยบัดทีนี้ ครับ ครับ โซลาร์เซลล์ก็เฮ็ดเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ้อนแดดก็ฮ้อน เอาใจเจจักหน่อยนะครับ <laughs> นี่เฮาก็สิมาเบิ่งปลาหยังเนี่ยพ่อนี่ ปลาอะไรเนี่ย
กะเพรา กะเพรา
อันนี้เบี้ยพริกก็มี เบี้ยพริกหยังพ่อ
เบี้ยพริก
พริกก้นสั้นบ่ อันนี้เฮาตัดขายทุกมื้อบ่พ่อนี่
ครับ ตัดขาย
นี่ติเฮาสายยางอันนี้ติ
ครับ
เออ นี่ล่ะ เอานี่ล่ะหดก็ดีคือกัน มันชุ่มดีนะ
ครับ สายยางนี่
ครับ นั่นล่ะ ถ้าต่อสายยางมาหดน่ะ ถ้าสายยางขนาดนี้มันสิไหลบักแฮงเด้พ่อ พ่อต้องเปิดน้ำคืนลงสาน้ำ
ครับ
จังซี่นะ เพราะว่ามันสิบังคับมันโพด
มันแรง
มันแรงเกิน เพราะว่าสายยางเฮาน้อยเด้ ปลายสาย
ครับ
โอ้ย เบิ่งพี่น้อง ใบกะเพรา มื้อละจักบาทนี่
มื้อละ อย่างละ
ที่โอ้ เฮา
อันนี้เรา
เฮาเอาเมล็ดพันธุ์เก่ามันได้บ่นี่
เอาได้อยู่ แต่ว่าเอาได้อยู่
นั่นล่ะ
มันนานเนาะ เรา
ครับ
ซื้อเขากระป๋องหนึ่งก็ 70 บาท
เฮาก็มาหว่านพอได้ปลูกขายสิ มื้อละ 500
ครับ
เบิดส่ำนี่ติ คือมีอีกบ่
อ๋อ ไม่มีแล้ว
ลงอีกบ่
ลงอีก ลงฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวเพาะไว้อีก
อันนี้เซาไหลแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่
เซาแล้ว
บ่อหน้าหกคือกัน แต่ว่าอันนั้นก็ยังไหลอยู่เด้อครับ นั่นฝั่งทางนั้นก็ไหลอยู่ <laughs> อันนี้หกแผ่นนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ๋อ นะครับ นี่ล่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยงาม บักกระจับ บักเขาควายผมตายเรียบ
ตายหมดตรงนี้
ปลา
ปลากินหมดเลยนี่
นาไปฮอดพุ่นติพ่อนี่
ครับ
โอ้ เบิ่งมีหนองทางนี้อีกเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อ มีเป็นปลาหยังนี่
อันนี้พวกปลาจีน
ปลาจีน โอ้ โอ้ มีแต่ไม้ใหญ่ในนาเลยเนาะพ่อเนาะ นาฮอดไส ฮอดป่ายูคาพุ่นบ่นี่
โอ้ นี่ต้นไม้ใหญ่นี่ นู่นต้นไม้ใหญ่ฝั่งนู้น
โอ้ ต้นตาลนี่ก็แม่นนาเฮาเบิดตัวนี้
ต้นตาลนี่ก็หมด
โอ้ น้ำใส บาดาลเอามาลงนี่บ่นี่
บาดาลไม่ได้ลงหรอก น้ำฝนมัน
โอ้
น้ำมันซึมออกมาเอง
ฝนก็บ่ค่อยตกคือจั่งแถวบ้านผมเนาะ แล้งอยู่เด้อนี่
ไม่ตกเลยฝน
ครับ อันนี้สิไถปลูกหยังต่ออันนี้ ฟังทางนี้
นี่จะปลูกพริกกัน
ปลูกพริก
พริกครับ เพาะไว้เมื่อกี้นะ
ปัจจุบันนี้ก็นำเลยล่ะติ ย่างบนเบิ่งนะครับ สวนเราก็ใหญ่เติบนะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ย่างไปเบิดดอก จ้ะ อันนี้ก็เตรียมดินนะครับ เป็นดินเหนียวนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ดินเหนียวปลูกพริกก็งามเด้ ปลูกหยังก็งามดอกดินเหนียวนะ ดินทรายปลูกกะของก็ยากอยู่ดินทราย แต่ว่าดินเหนียวน่ะปลูกบักพริกก็งาม ปลูกบักเขือก็งาม งามเบิด ปลูกบักถั่วให้งามคัก
ถั่วเลยเนาะ
ครับ
แต่ก่อนปลูกเยอะๆ ถั่ว
นั่นแหละ บักถั่วมันงามอีหลีเด้
วันนี้อายุเยอะแล้วเริ่ม
แต่ว่าการปลูกถั่วก็สิเมื่อยแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนปลูกตอนเฮ็ดบ่เมื่อยดอก เมื่อยตอนรื้อ
ตอนเก็บอะ
นั่นล่ะ
เก็บแดดก็ส่อง
นั่นแหล้ว
ตอนรื้ออีก
รื้อแฮงเมื่อยคัก บักถั่วนั่นน่ะ
ปลูกทีละพันหลักเนาะ
มี นี่ครับ น้ำเต็มนะครับ
เกือบ 20 ปีแล้ว
น้ำบ่อนั่นยังไหลอยู่พี่น้อง <laughs> ไหลได้บ่เนี่ย เขาเปิดให้เบิ่งอยู่ คือบ่เปิดบาดาลให้ลาวน็อต
กำลังอธิบายอยู่
กำลังอธิบายอยู่ บ่าวน็อต นี่วิวสวยๆ นะครับ 5 โมงแลงแล้วนะครับนี่ ก็ยังไหลอยู่คือเก่านะครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮามาติดโซล่าเซลล์ชมสวนเจลาวนำนะครับ ก็หวังว่าอาจจะมีประโยชน์ หรือว่าผู้ใดอยากติดโซล่าเซลล์ราคาถูกๆ ก็ได้นะครับ เรียกใช้ได้ ทีมงานสวน paitoon เกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้ไปติดให้นะครับ มื้อนี้เฮ็ดเบิดมื้ออีหลีครับ จนค่ำมับนะครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ